ในวันนี้จะได้กล่าวโดยหัวข้อว่าการงานคืออะไร ท่านที่ เคยมาฟังในวัน เสาร์ที่แล้วมา ย่อมจะยังจำได้อยู่ว่าในวันเสาร์ที่แล้วมานั้นได้พูดกันถึงข้อที่ว่าการศึกษาคืออะไร แต่ถ้าท่าน เข้าใจ ตามที่ได้กล่าวไปแล้ว ก็ย่อมจะเข้าใจได้ว่า เรากล่าว ตามทัศนะ ของ พุทธบริษัท ไม่ได้กล่าวอย่างที่เขากล่าวกล่าวกัน และกล่าวในลักษณะ เป็นเรื่องธรรมดาสามัญ ไม่ต้องเป็นเรื่องวิเศษวิโส ที่เรียกว่าปรัชญา หรืออะไรทำนองนั้น ดังนั้น จึงเป็นการกล่าว ที่สรุปความออกไปได้ว่าการศึกษา คือสิ่งที่ทำชีวิตให้ก้าวหน้า เต็มตามความหมาย ของคำว่าชีวิต หรือขยายความออกไปว่าสิ่งที่ทำความก้าวหน้า อย่างถูกต้อง เพื่อให้มนุษย์ได้รับสิ่งที่ดีที่สุด ทุกขั้นทุกตอน แห่งวิวัฒนาการของเขา ท่านลองใคร่ครวญดูว่า เรามองกันในลักษณะอย่างไร และเรายุติ ความรู้ความเข้าใจความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้กันในลักษณะอย่างไร และเป็นไปแต่ในทางของการปฏิบัติ ไม่เป็นเพียงหลักวิชา หรือหลักปรัชญาที่ไม่รู้จักจบ สิ่งที่เรียกว่าการศึกษาเป็นคือสิ่งที่ ทำความก้าวหน้า ให้อย่างถูกต้อง ให้แก่มนุษย์ เพื่อเขาได้รับสิ่งที่ดีที่สุด ทุกขั้นทุกตอนแห่งวิวัฒนาการของเขา นั่นเราก็จะเห็นได้ว่า เรายังไม่ได้รับประโยชน์เต็มตามความหมายอันนี้ ซึ่งย่อมแสดงอยู่ในตัวว่าเรายังไม่มีการศึกษานั่นเอง ถ้ามนุษย์ยังไม่ได้รับประโยชน์ตรงตามความหมายของคำว่ามนุษย์ ก็เรียกว่ามนุษย์ยังไม่มีการศึกษา เราก็ได้แต่โอ้อวด เต้นแรงเต้นกาไปตามประสา คนที่เข้าใจผิด ต่อสิ่งสิ่งนี้ และถือว่าเรามีการศึกษา ที่เจริญ เดี๋ยวนี้ดูจะอวดกันในเรื่องนี้มากว่าเรากำลังมีการศึกษาที่เจริญ หรือก้าวหน้า ถ้าว่าก้าวหน้ามันก็เป็นการก้าวหน้าไปสู่ความวินาศมากกว่า ถ้าว่าเจริญมันก็เจริญไปในทางที่จะ สร้างปัญหายุ่งยาก ให้รกรุงรังไปด้วยสิ่งที่ไม่จำเป็น สำหรับมนุษย์ นี่ก็เพราะว่าเราไม่รู้จัก สิ่งที่เรียกว่าการศึกษานั้นโดยแท้จริง มาในวันนี้อาตมาจะได้กล่าวโดยหัวข้อว่าการงานนั้นคืออะไร หลายคนคงจะนึก ว่าเป็นการพูด ชนิดที่ดูหมิ่นผู้ฟัง เกินไปเสียแล้ว คือ คล้ายกับจะหาว่า ผู้ฟังไม่รู้ว่าการงานนั่นคืออะไร ถึงอย่างนั้นก็อยากจะขอร้องให้ท่านทั้งหลาย ตั้งใจฟังดูให้ดีๆ คำว่าการงานก็คือคำพูด ที่ติดปากที่สุดคำหนึ่ง ในหมู่มนุษย์ ใครๆก็รู้สึกว่า เราทำงาน และเห็นผู้อื่นทำงาน และเข้าใจได้ดีว่าเราต้องทำงาน ไม่ฉะนั้นเราก็จะไม่มีอะไรกิน หรือเราไม่ควรจะมีชีวิตอยู่สำหรับกินอะไรในโลกนี้ ถ้าเราไม่ทำงาน ถ้ามองกันอย่างนี้การงานก็เป็นสิ่งที่น่าเกลียดน่าชัง ที่ฝืนความรู้สึก ของคนทั่วไป เราควรจะให้ ความเป็นธรรม แก่สิ่งที่เรียกว่าการงาน มากกว่านั้นมาก คือถึงกับว่าเป็นสิ่งที่มีเกียรติเป็นสิ่งสูงสุดสำหรับมนุษย์ ถ้าว่าโดยที่จริงแล้ว ตัวการงานนั่น เป็นการกระทำ ที่สืบเนื่องมาจากการศึกษา ถ้าการศึกษา เป็นการทำให้เกิดความก้าวหน้า อย่างถูกต้อง แก่วัฒนาแก่ วิวัฒนาการของมนุษย์แล้ว การงานก็คือตัวการทำให้ก้าวหน้านั่นเอง เพราะว่าศึกษาแล้วก็ต้องทำ ตามที่ควรจะทำ เดี๋ยวนี้ทุกคนรู้สึก หรือมีความรู้สึกต่อสิ่งที่เรียกว่าการงานนั่นหรือเปล่า เมื่อเรา ถูกใช้ทำงาน ก็อิจนาระอาใจก็ฟัดกระเฟียด เพราะความที่ไม่อยากจะทำงาน นั่นเป็นเครื่องแสดงว่า เรารู้จักสิ่งที่เรียกว่าการงาน กันไปคนละทิศคนละทาง ตามความรู้สึกทั่วๆไปคนก็ไม่อยากจะทำงาน เพราะอะไรก็ไปคิดดูเองเถิด เป็นเพราะความโง่ หรือจะเป็นเพราะความฉลาด ก็ลองคิดดู